เดินเกมเร็วหลังจาก THE WAY Artist Intern Camp ประกาศผล 32 วงสุดท้าย ที่เข้ารอบไปแล้ว พี่นิกวิเชียรเลิกไพศาลและทีมเวทีครีเอชั่น ปิดพื้นที่เปิดเวทีให้น้องๆทั้ง 32 วง โชว์สดกลางสยามสแควร์ โดยมี guideliner อย่างโอมค็อกเทล แพทวงเคลียร์จายไททศมิตร โอแว่นใหญ่ รวมทั้ง camp master โอเจษดาสุขตรามอน หรือโอดูบาดู และเหล่า main supporter กูรูวงการเพลง มาร่วมชมโชว์สด และให้คำแนะนำพร้อมคัดเลือกผู้เข้ารอบ 8 วงสุดท้าย ใช้เวลา 2 วันในการโชว์จนครบ 32 วง ท้ายที่สุดศิลปิน intern 8 วงนี้ผ่านเข้ารอบค่ะ นอกจากนี้ยังมีการประกาศผลโหวตจาก FC ทั่วประเทศ ซึ่งวง Popular Vote คือวง White Life จากโรงเรียนเซนต์คาเบรียลจังหวัดกรุงเทพนั่นเองค่ะ
ฮะ <coughs> ร้อนจริงๆแล้วก็รู้สึกดีใจที่จัดเวทีนี้ขึ้นมา เพราะว่าทำให้เราได้เห็นศักยภาพของน้องๆนะ มากกว่าที่เราคาดหวังไว้ซะอีกแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเวทีเรามีเวลาสมัครค่อนข้างจำกัดมาก คือมีเวลาแค่เดือนนิดหน่อยเองนะแล้วเขาสามารถฟอร์มวงได้ขนาดนี้ผมว่าถือว่าไม่เร็วเลยฮะไม่เร็วเลย
ก็น่ารักครับน่ารักสมวัยอาจจะไม่ได้ฉูดฉาดขนาดแบบพี่ๆศิลปินระดับประเทศ แต่ผมว่ามันมีเมล็ดพันธุ์ที่ดีอยู่นะครับสามารถแบบพัฒนาต่อได้ในอนาคต
ได้เห็นแบบว่าสิ่งที่เราอยากได้ไหมคะที่สื่อสารต่อคนฟังอะไรอย่างเงี้ยได้เห็นไหมคะพี่
อ๋อเยอะ
แววบ้างไหม
เยอะเลยครับเยอะเลยครับอย่างที่บอกครับมันแบบเห็นได้ชัดว่าเด็กสมัยนี้มันเก่งกันมากเก่งกันมากๆเลยนะครับแล้วก็มันมีหลายจุดหลายๆวงที่สามารถแบบพัฒนาเป็นศิลปินอาชีพในอนาคตได้
ก็เป็นคนที่ emotional อยู่แล้วเนาะคือเราก็แบบเห็นแล้วเราอินแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยที่น้องที่เป็นเด็กมัธยมอ่ะเขาจะสามารถมีบางอย่างที่มัน deep ขนาดนั้นแล้วเขาสื่อสารออกมาให้เราได้เราก็รู้สึกว่า คิดย้อนกลับไปตอนเรามัธยมเราก็คือทำไม่ได้แน่นอนในสิ่งที่น้องจริงๆน้องๆทุกวงเลยด้วย เมื่อกี้อย่างวงล่าสุดแบบมือกลองอยู่ม.1อย่างเงี้ยคือมันแบบสุดยอดสุดยอดแล้วอะมี คุณภาพหนึ่งที่มันไม่สามารถวัดได้ มันจะไม่ใช่เรื่อง skill มันจะไม่ใช่เรื่องว่าเขาเล่นเป๊ะหรือเปล่า แต่มันจะเป็นแบบอะไรบางอย่างที่มันลอยอยู่ในอากาศแล้วเป็นมวลที่ นั่นแหละคือความเป็นศิลปินอะมันอยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำเพราะว่าเวลาที่เราเล่นดนตรีดีหรือว่า skill ร้องเพลงได้ มันคือมาตรฐานของคนที่จะขึ้นมาเป็นศิลปินอยู่แล้วอะแต่ว่าคนที่สามารถสร้างมวลในอากาศตรงนั้นได้แล้วส่งมาถึงใจคนดูอะมันคือจุดนั้นต่างหากที่มันวัดว่าจะไปถึงการเป็นศิลปินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ8วงมันต้อง8สไตล์ไหมสำหรับพี่นิกเอง
มันไม่เกี่ยวกับอะไรเลยอะฮะมันเกี่ยวกับว่าถ้าเรารู้สึกว่าชอบนะฮะ มันก็แค่นั้นเอง เวลาเราชอบพี่โอมพี่จ๋ายพี่แพทพี่ ทั้งหลายเนี่ยพี่โอเว่นใหญ่เนี่ย เราไม่เคยให้คะแนนเขาเลยนะ เราไม่เคยบอกว่าพี่โอมร้องเพลงให้ไป9คะแนนจาก10อะไรเงี้ยไม่เคยเราชอบก็คือชอบเลยชอบวงนี้ก็ชอบวงนี้ก็ชอบเลยหรือไม่ชอบก็ไม่ชอบ แต่ด้วยรสนิยมส่วนตัวของพวกเราเองมันไม่เกี่ยวกับว่าเขาดีหรือไม่ดีนี่คือสิ่งที่เราพยายามจะสร้างบรรทัดฐานใหม่ว่าเราไม่ตัดสินใครนะครับ
น้องๆ8วงก็จะได้เข้า ค่ายแคมป์ดนตรีที่เข้มข้นมากครับสอนทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาควรจะต้องรู้นะครับแล้วก็ อะไรอ่ะจะได้เจอกับพี่ๆเก่งๆมากๆในหลายๆสาขาของวงการครับ
นอกจากพี่ๆทั้ง4เนี่ยนะฮะก็ยังได้เจอกับอีกหลายๆท่านที่อยากจะให้วิทยาทานกับน้องๆเขาด้วยความเต็มใจนะฮะ ให้เครดิตหน่อย
คนเหล่านั้น
คือใคร
คนเหล่านั้นนะครับก็ได้แก่พี่ปอนธนาลวสุดนะครับมีคุณกอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่มีพี่บอยกุศยพงศ์มีคุณสเปชชี่ซึ่งก็มาเป็น supporter ของเราด้วยเป็นแล้วก็มี วง Slot Machine นี่เป็นตัวอย่างครับ
ก็คือต้องมีการ support ต่อเนื่องไปอะฮะเมื่อกี้พี่ๆหลายคนที่มาเป็น main supporter เขาก็เป็นผู้ที่มีอุปกรณ์อุปการะคุณเขาบอกเขาพร้อมที่จะ support ให้กับวงนั้นวงนี้เลยอะไรเงี้ยหรือแม้ทั้ง คนที่มาชมเนี่ยเขาก็พร้อมที่อยากจะบางทีเขาอยากจะ support ในหลายเรื่อง นั้นสิ่งที่เราพยายามทำก็คือเราอยากให้เกิดการ support นะฮะจากทุกๆด้านทุกๆอย่างแล้วก็ให้มันเกิดวงการดนตรีแบบคนรุ่นใหม่นะครับแบบ ยุคใหม่แบบอะไรที่แบบว่าเด็กได้แสดงความสามารถจริงๆ
น้องๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากกว่าแค่มาเอาผลแพ้ชนะกันคืออยากให้เวทีนี้มันเป็น ประสบการณ์ที่พาเราไปสู่เป้าต่อไปไม่ว่าคุณจะ ได้เรียนรู้อะไรขอให้เดินต่อไปอย่าให้เวทีนี้มาหยุดเราด้วยและอย่าให้เวทีไหนมาหยุดเราขอให้ทุกคนไปสู่ความฝันนะที่อยากเป็นศิลปินให้ได้ครับ
สิ่งที่ทำให้ตอนที่ได้เข้ามาคุยกับโปรเจกต์สิ่งที่มันต่างคือเรา เน้นให้ความรู้อะครับที่ว่าในช่วงของวัยเด็กสิ่งสำคัญที่สุดคือประสบการณ์และการเรียนรู้ เพราะทุกคนมีทางเลือกของตัวเอง วันนี้เขาเรียนรู้เขาอาจจะเลือกเป็นอย่างอื่นที่ไม่ได้เป็น artist นะแต่ว่าประสบการณ์เป็นสิ่งที่มีมูลค่าแล้วก็ทดแทนไม่ได้ช่วงวัยเยาว์เป็นช่วงสำคัญ มันซื้อคืนไม่ได้เหมือนกันเมื่อมันผ่านเลยไปอยากให้น้องๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดครับ
พูดไปแล้วคือแบบมีน้องวงหนึ่งที่เขาชื่อเรนนี่รูมนะคะแล้วเขาบอกว่าวงเขาเนี่ยเกิดขึ้นมาหน้าฝนปีที่แล้วแล้วเขาหวังว่าหน้าฝนปีนี้มันจะไม่จบลงไป ไม่มีโอกาสบอกน้องๆแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกทุกคนตรงนี้ว่าแบบมันไม่มีใครทำให้เราหยุดได้หรอกนอกจากตัวเราเองอะค่ะคืออย่างที่พี่โอบอกคือมันไม่ใช่เวทีนี้หรือเวทีไหนที่จะมาหยุดเราได้อะมันไม่มีหรอกคำว่าล้มเหลวอะไรเงี้ยมันมีแต่คำว่าล้มเลิกก็ขอให้น้องลุยต่ออะไรเงี้ยค่ะ